อ่าฉันว่าแล้วเลย
อ๋อ ตามมาด้วยไปด้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาได้ได้ได้ เอาได้ลูกก่อน
ไว้มีคุณอนันต์แต่ความสบายราช สิบแปดปีนะคะจึงขอเชิญชวนนะคะประชาชนที่มีความประสงค์เดินทางเข้าเฝ้ากราบถวายพระบรมศพประตูน้ำอยู่ที่ชุมชนเกาะ นะคะใครความที่อยู่นะคะเพราะว่าเป็นเขตของท่านนะคะเพื่อ
มันก็น่านายน่าจะรู้แหละ เพียงแต่ว่านายมาไม่อ่านหรือว่า หรือว่าไม่มาไม่ว่า
อันนี้อันนี้เราเราไม่ได้ว่าขาย
เข้าใจเข้าใจแหละ คือพอเดินเสร็จก็เหมือนว่าพอเหนื่อยก็พัก
ช่างหรือยังอ่ะนั่นช่างหรือยัง